ความรักไม่สมหวังเนี่ยบางคนตกเกณฑ์ม่ายตกเกณฑ์หย่าร้าง มีแฟนกี่คนก็เลิกลา แล้วก็อกหักไม่มีเสน่ห์นะคะ การเปลี่ยนชื่อก็จะช่วยส่งเสริมในเรื่องของความรักอีกด้วยค่ะ
ก่อนจะไปเช็คดวง กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้แม่หมอด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพบกับแม่หมอก้อยนะคะ แม่หมอก้อยจะมาทำคลิปเกี่ยวกับ เก้า เหตุผลที่คนเปลี่ยนชื่อนะคะ เพราะว่าหลายท่านเนี่ยถามกันเข้ามาเยอะเหมือนกันว่าสนใจเปลี่ยนชื่ออยากเปลี่ยนชื่อ แต่ว่าแม่หมอก้อยเนี่ยก็คือยังไม่เปลี่ยนชื่อให้นะคะ แล้วก็คือจะถามเหตุผลก่อนว่าทำไมถึงอยากเปลี่ยน เหตุผลอะไรถึงอยากเปลี่ยนชื่อ แล้วก็ก่อนที่แม่หมอก้อยจะเปลี่ยนชื่อให้เนี่ยแม่หมอก้อยจะต้องตรวจดวงชะตาก่อนนะคะ ว่าถึงเวลาหรือยังที่จะต้องเปลี่ยนชื่อ หรือเปลี่ยนแล้วมันจะดีไหม หรือชื่อเก่ามันดีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นแม่หมอก้อยก็เลยมาทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะให้ทุกคนเนี่ยค่ะได้ได้ลองดูว่าอ่าเราเป็นแบบนี้หรือเปล่านะคะ เราอยากเปลี่ยนหรือเปล่า ก็ต้อง checklist ตัวเองก่อนนะคะ ว่า เก้า ข้อนี้มันตรงกับใจเราหรือเปล่านะคะ ถ้าตรงใจ ถ้าตรงใจหรือว่าเออมันใช่แล้วก็โอเค แม่หมอก็ยินดีว่าอ่ะเราควรเปลี่ยนนะอ่าแต่ถ้าชื่อมันดีอยู่แล้วก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะคะอ่ะแต่ทั้งหมดนี้นะคะ เป็นเพียงการยกตัวอย่างตามสไตล์ของแม่หมอก้อยนะคะ เพราะว่าเหตุผลมีมากมายเลยในการที่อยากเปลี่ยนชื่อนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลแล้วก็หลากหลายท่านมีความเชื่อที่แตกต่างกันไป เป็นเรื่องปกติและธรรมดานะคะอ่ะข้อที่หนึ่งนะคะ ไม่สบายบ่อยค่ะ หลายคนเนี่ยนะคะ ไม่สบายกันตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะพอไม่สบายเนี่ยก็เริ่มรู้สึกว่าชีวิตเนี่ยมันติดติดขัดขัดมันมีปัญหาเกี่ยวกับทางด้านสุขภาพหรือว่าร่างกายนะคะ นี่ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้หลายคนเนี่ยอยากเปลี่ยนชื่อ เพราะว่าในตัวชื่อนะคะ สามารถบ่งบอกได้หลายอย่างรวมถึงสุขภาพร่างกายด้วยค่ะ สอง ชีวิตติดอุปสรรคไม่ราบรื่น มีแต่เรื่องซวยๆนะคะ การเปลี่ยนชื่อก็เป็นตัวเลือกหนึ่งนะคะ ที่อาจจะส่งเสริมให้เราเหมือนเอ่อผ่านพ้นอุปสรรค หรือว่าการติดติดขัดขัดไปได้โดยง่ายนะคะ ซึ่ง จริงๆก็มันก็อาจจะไม่ใช่คำตอบทั้งหมดสำหรับการเปลี่ยนชื่อในเรื่องของข้อสองนี้นะคะ แต่ว่าอาจจะเป็นตัวเลือกหนึ่งถ้ารู้สึกว่าติดติดขัดขัดแล้วก็ไหนลองมาเปลี่ยนดูซิ เปลี่ยนชื่อดูซิ เผื่อมันจะดีขึ้นนะคะ ซึ่ง สาม การเงินติดติดขัดขัดเป็นหนี้เป็นสินนะคะ หลากหลายคนหลายท่านเปลี่ยนชื่อแล้วถูกหวยรวยเบอร์ ไอ้ที่เคยเป็นหนี้เป็นสินก็ทำให้ชื่อเนี่ยมันแข็งขึ้นเป็นมงคลขึ้น มีความมั่งคั่งร่ำรวยเกี่ยวกับการเงินมากขึ้นนะคะ อ่า หลายคนนะคะ เปลี่ยนชื่อแล้วก็เรียกว่ามีกำลังใจในการทำงาน แล้วก็เจอแต่เรื่องราวดีๆนะคะ ทำให้อาจจะหมดหนี้หลุดหนี้พ้นหนี้พ้นสินได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ข้อที่สี่นะคะ ชีวิตผ่านความตายมาแล้ว อย่างเช่น บางท่านนะคะ ก็มีอาการเจ็บป่วย เป็นโรคร้ายหรือว่าเป็นอะไรที่มันหนักมาก หรือเกิดอุบัติเหตุหนักอะไรอย่างเงี้ย แต่เราก็รอดมาได้ หรือว่าชีวิตมัน มันป่วยหนักอะ่ะ มันก็หาย เออ หรือไม่ก็อยู่ในช่วงที่รักษาตัว อยากหายเร็วๆ ขอเปลี่ยนชื่อใหม่ พอเปลี่ยนชื่อปุ๊บ อาการป่วยมันก็หาย แต่อาจจะเป็นด้วยระยะเวลาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่แบบพ้นเคราะห์พ้นโศก พ้นโรคพ้นภัย เออ พอมันพ้นเรื่องราวร้ายๆ เกี่ยวกับการรักษาตัวชีวิตผ่านความตายมาแล้ว เราก็อยากเริ่มต้นชีวิตใหม่ จริงไหมคะ ด้วยการเปลี่ยนชื่อ ซึ่งถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีมากเลยนะคะ สำหรับคนที่อยากเริ่มต้นชีวิตใหม่เนี่ย แม่หมอก็เห็นด้วยมากๆเลยค่ะ ห้า ชีวิตล้มเหลว ทำอะไรก็ไม่ขึ้น อ่า ในข้อนี้นะคะ หลายคนหลายท่านเปลี่ยนชื่อแล้วเป็นสิริมงคลให้กับตัวเอง มีแรง มีพลัง มีตัวอักษรดีๆ หรือว่าชื่อดีเป็นมงคล ทำให้ชีวิตเนี่ยสามารถเริ่มต้นใหม่ อ่า ไม่ล้มเหลวแล้ว แล้วก็มีกำลังใจในการทำงานนะคะ อ่า เรื่องนี้ก็ถือว่าถ้าเปลี่ยนชื่อแล้วชีวิตเราดีขึ้นก็น่าสนใจจริงไหมคะหก ข้อหกนะคะ อยากเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ หรืออยากเริ่มต้นชีวิตใหม่ หรืออย่างเช่น อ่า ดาราอยากเข้าวงการ เห็นไหมคะ ดาราที่เขาเริ่มต้นเข้าวงการใหม่ๆนะคะ ก็เปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนชื่อแล้วก็ดี ก็ปัง หลายคนมากนะคะ ดาราหลายท่านเปลี่ยนชื่อแล้วดี ดังปังรวยเลย ซึ่งแม่หมอก้อยก็มีความเชื่อในเรื่องนี้นะคะ ก็ยกตัว ยกตัวอย่างตัวเองเลยนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้แม่หมอก้อยอะชื่อจันจิรา เออ จันจิราก็คือแบบปกติมาก ก็เป็นธรรมดาปกติมากๆ <laughs> แต่ว่าด้วยว่ามันเหมือนชีวิตมันมีอะไรที่เป็นหลายๆอย่างที่มันถึงจุดหนึ่งที่รู้สึกว่า เอ๊ะ ลองเปลี่ยนชื่อตัวเองดูนะคะ ก็คือคนที่แม่หมอก้อยเปลี่ยนชื่อให้เป็นคนแรกก็คือตัวเองเนี่ยค่ะ <laughs> ตัวเองนะคะ ก็จากจันจิราก็มาเป็นจันจิราลักษณ์ พอใช้ชื่อว่าจันจิราลักษณ์เนี่ยเหมือนเข้าวงการหมอดูยังไงก็ไม่รู้ <laughs> เพราะว่าก่อนหน้านี้แม่หมอก้อยก็คือแอบดู คือไม่กล้าเปิดเผยตัวเองเลย คือมันเหมือน ไม่ไม่รู้ตัวตนที่แท้จริงของตัวเองอะค่ะ ดูดวงแบบไม่ได้เปิดเผยเลย แล้วก็พอพอเปลี่ยนชื่อปุ๊บ ทุกอย่างมันก็ประดังเข้ามา ก็คือมันกลายเป็นเหมือนเป็นหมอดูเต็มรูปแบบ อย่างเช่นทุกวันนี้นะคะ ก็จัดว่าเป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่แบบดีเหมือนกันดีค่ะ ได้ช่วยเหลือผู้คนเนาะ ได้เปลี่ยนชื่อตัวเองเป็นแม่หมอก้อยจันจิราลักษณ์ ซึ่งก็ชอบมาก ตั้งชื่อเองชอบมาก แล้วก็มีแต่เรื่องดีๆตลอดเวลาเลยนะคะ เจ็ดนะคะ เจ็ด ชีวิตเกิดมาเป็นคนพ่ายแพ้ตลอดนะคะ บางคนเนี่ยก็สงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมเกิดมาเนี่ยเป็นคนแพ้ตลอด ทำอะไรก็ไม่เคยชนะใครนะคะ ก็เลยขอเปลี่ยนชื่อ การเปลี่ยนชื่อเนี่ยค่ะ ถ้าขึ้นต้นด้วยตัวที่ดีนะคะ เป็นสีเป็นมงคลกับชีวิตนะคะ ก็ส่งผลให้ชีวิตเราเนี่ยเป็นผู้ชนะได้เช่นเดียวกันนะคะ แปด ความรักไม่สมหวัง ความรักไม่สมหวังเนี่ย บางคนตกเกณฑ์ม่าย ตกเกณฑ์หย่าร้าง มีแฟนกี่คนก็เลิกลา แล้วก็อกหัก ไม่มีเสน่ห์นะคะ การเปลี่ยนชื่อ ถ้ารู้จักใช้อักษรดีๆ แล้วก็ต้องเป็นอักษรที่เข้ากับวันเดือนปีเกิด ไม่ได้เข้าแม้แต่ว่าวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสนะคะ ถ้าได้ใช้ตัวอักษรดีๆ ชื่อดีๆ คำดีๆนะคะ ก็จะช่วยส่งเสริมในเรื่องของความรักอีกด้วยค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่เก้าค่ะ อันนี้ขาดไม่ได้เลย จุดประสงค์หลักๆเลยของหลายคนนะคะ ที่เปลี่ยนชื่อเพราะว่าอยากรวยค่ะ หลายคนนะคะ เปลี่ยนชื่อแล้วก็รวยเฮงปังก็เยอะ เพราะว่าเปลี่ยนแล้วมีโชคมีลาภ เปลี่ยน เปลี่ยนทันที ได้โชคลาภทันทีก็มีเยอะแยะนะคะ อ่า หลายคนเปลี่ยนแล้วการเงินเข้ามีคนอุปถัมภ์ไหลมาเทมาเงินทองไหลมาเทมาร่ำรวยเงินทองก็มีนะคะ เอาละค่ะ นี่ก็เป็น เก้า ข้อนะคะ ตัวอย่างง่ายๆสำหรับแม่หมอก้อยที่จะแนะนำทุกคนนะคะ ว่าทำไมต้องเปลี่ยนชื่อหรือว่าเอ๊ะคนที่เขาเปลี่ยนชื่อเนี่ยเพราะอะไรกันนะคะ นี่ก็เป็นเพียงตัวอย่างหนึ่งเท่านั้นเองนะคะ อ่า นับว่าการเปลี่ยนชื่อนี่ก็ไม่ใช่เรื่องเล่นๆเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ใช้ชื่ออะไรอยู่นะคะ ไม่ต้องซีเรียสหรือว่าฟังคลิปนี้แล้วอยากเปลี่ยนชื่อขึ้นมาทันทีนะคะ ไม่ ไม่ต้องถึงขนาดนั้นนะคะ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยชื่อมักจะมีทั้งข้อดีและข้อเสียรวมๆกันไปอยู่แล้วนะคะ แต่ที่สำคัญนะคะ มั่นใจในตัวเองเข้าไว้นะคะ แล้วก็หมั่นเป็นคนดี รับรองว่าบางครั้งชื่อดีๆ ก็จะส่งผลให้มันดียิ่งขึ้นไปอีกนะคะ วันนี้แม่หมอก้อยไปแล้ว ขอบคุณแล้วก็สวัสดีทุกท่านค่ะ